ประเด็นร้อนการพัฒนาแหล่งพลังงานในพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลไทยกัมพูชามูลค่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านล้านบาท เพื่อให้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจและประชาชนทั้งสองประเทศได้ประโยชน์ใช้พลังงานถูกลง ปัจจุบันกฟผ.มีสัดส่วนการใช้เชื้อเพลิงเพื่อผลิตไฟฟ้าโดยใช้ก๊าซสูงถึง หกสิบสองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มปตท.มีโรงแยกก๊าซ หกถึงเจ็ด โรงป้อนไปยังอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจหลายแสนล้านบาท ถ้าไม่มีแหล่งก๊าซในราคาที่เหมาะสมไม่ผันผวนสามารถขุดขึ้นมาใช้ได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก็จะส่งผลกระทบทันที ขอให้คนไทยโปรดฉุกคิดว่า หนึ่ง เรามีบทเรียนจากการปั่นกระแสเขาพระวิหารในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ซึ่งเสียเวลาเปล่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกวันนี้ไทยกัมพูชาค้าขายกันปีละเกินแสนล้านบาท สอง เส้นเขตแดนในทะเลเป็นสิ่งที่พิสูจน์ยากใช้เวลา ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปีก็ไม่รู้ว่าจะหาข้อสรุปกันได้ สาม บางพรรคการเมืองกำลังปั่นให้ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เพราะกลัวประเทศไทยจะเสียพื้นที่ในทะเลเสียเกาะกูด แล้วทำไมสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่มีพรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำจึงไม่ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ไปเสีย สี่ นายนพดล ปัทมะ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศชี้แจงว่าเกาะกูดเป็นของไทยไม่มีใครยกเกาะกูดให้กัมพูชาได้ ห้า เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นกรอบการเจรจาเรื่องพื้นที่ทางทะเลและพื้นที่พัฒนาร่วมไม่มีผลกระทบต่อการอ้างสิทธิทางทะเลของไทยและกัมพูชา การปั่นกระแสเกาะกูดจะทำให้คนไทยยากลำบากและเดือดร้อนในอนาคตจากปัญหาค่าไฟฟ้าแพง